มา นี่ครับเสี่ยเอ็ม เทน้องหมิว
ให้เร็วๆให้น้องมิว ให้น้องมิวแล้วให้น้องมิว ให้น้องมิวแล้ว
ป่า นี่ครับ ไงป๋า
เอฟ ซี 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 น้องหมิวเสียงอย่างนี้เลยเสียง
เนี่ย
คนอายะเนาะอายะ
ยังจำได้ดีร้อยวันพันปีสิบ่ได้ลืม หากคิดฮอดอายเมื่อหลายให้น้องแอมเบิ่ง เดือนเกินหยุดรอที่สองทางอายก็สิเฝ้าแนมเบิ่งดาวดอกเออพอมา ดวงเดือนสมันดอกนานสองเราต่างส่งใจหา ก่อนจากเจ้าไปขอสั่งไว้ สักหน่อย ถึงว่าอายเสียงร้อยให้งานนานหน่อยให้เงินดอกหวานอย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ มีแฟนใหม่หนีไปจากกัน คงอีกไม่นานรอตะวันอายสิมา
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณทุกๆไมตรีขอบคุณมิตรภาพแฟนๆสู่พวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์ จากหน้าที่ต้นจนถึงหน้าที่สุดท้าย ขอบคุณมาลัยน้ำใจ ขอบคุณความหักความแพง ขอบคุณเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกๆท่านด้วยขอบคุณไปยังเจ้าของสถานที่ ขอบคุณเต้ยมาเป็นเม้ง เมื่อแรงพบพอกันทางพระประแดงเกษตร ฝากติดตาม คิวงานการแสดงของสาวน้อยลำเพลินโชว์ในรอบต่อไป อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วย ขอแฟนๆ เอฟ ซี เนาะทุกท่านนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ สุขภาพแข็งแรงกันสุขทุกคน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอทุกๆท่านร่ำรวยร่ำรวย เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพกันทุกๆท่านนะครับ ขอ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานกินเงินไปเป็นเงินกินทองไปเป็นทอง เงินไหลกล่องทองไหลมา ประกอบธุรกิจการงานใด ไปสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยกันสุขทุกคน ส่งทางพี่ส่งทางน้อง สุขสมหวังในหน้าที่การงาน ขอบคุณทุกกำลังใจจากนาทีต้นจนถึงนาทีสุดท้ายท้ายสุดครับคืนนี้ครับขอกล่าวเข้ามาขอบคุณและสวัสดีครับ
มา เดี๋ยวเราถาม สัมภาษณ์พี่หมิวกันสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
โอ้เป็นไงแน่เสียง
เสียงแหบค่ะมื้อนี้
เออเนาะแต่สู้สุดใจ
แบบว่า ฮ้องหลาย หัวเราะหลาย เสียงก็เลยแหบ
อ๋อ <laughs> เพราะว่าหลายเสียงไง
เป็นยักษ์อารมณ์ดีค่ะ
อ๋อบ่โหดบ่
เป็นยักษ์อารมณ์ดีเพิ่นให้หัวอย่างเดียว
อ๋อ <laughs>
เพิ่น เพิ่นให้หัวอย่างเดียว มื้อนี้เสียงก็เลยอาจสิแหบสิแห้งแหน่ค่ะ
เออ โอ้แต่เสียงดีเหมือนเดิมยะ
เสียง
หนูขอมาทานน้ำเอือดมิวได้นี่
ดังเสียดังเสียเลย
คะ
ดังเสียไหมครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะขอบคุณหลาย
เปิด
ๆ ที่มาหากัน
ตอนนี้
ได้ค่ะ แต่
กระแสแรงมากนะครับผม วันนี้พี่มิวเห็นนางยักษ์ยังนี่
ว่าสิเขามาตะโดนแล้วมันเข้ามาบ่ได้
คนหลายบ่แม่
หลายครับ
เปิด
ก็เลยดันเข้ามาบ่ได้เนาะ
เออแม่กับเมาพ่อแม่
หัวมาว่าดีแท้บาด
โอ้หักหลาย
แม่กับเมาพ่อแม่
บอกอย่าฟ้าว
รักบ่
อย่าฟ้าวเบื่อใน
เออ
TikTok เด้อค่ะ อย่าฟ้าวเบื่อเด้อค่ะ
โอ้ยจนมาหมดเวลาแล้วค่อยเข้ามาได้เนาะ
เออแม่รักบ่ครับ
เลิกแล้ว
รักมิวบ่รักมิวบ่นั่นน่
ลาก
ไปต่ออยู่
ะ
ที่แรกจนมาหอดตรงนี้
สมุทร
เอ้ยมิวหนูขอทอนหนึ่ง
อิหยังวะ พระประแดง พระประแดงค่ะ
เรียบร้อย
หนูขอทอนหนึ่ง
ข้อหนึ่ง มันคงเป็นกรรมที่เคยกระทำตัวใจของอ้าย ผีเสื้อสมุทรอกแตกสลาย ต้องตรอมใจตายภายเงือกอีหลี
เลิ
เปิด
ศ
สุดยอด
จึงมันจึงมันจึง
พี่มิวเห็นนางยักษ์อีกตัวหนึ่งยัง
นี่จ้ามันจึงแห้งมันเลิศ
ขอบคุณ ค่ะ
I love I love เด้อสวัสดีขอบคุณค่ะ
มีคนแต่งนางยักษ์มาดิ เออ สัมผัส
หนูขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
วันนี้ก็คือเลิศมากแบบว่าเวทีใหญ่เวทีจึ้ง
มวนบ่
แบบว่ามวนแห้งแบบว่าต่างคนต่างแบบว่าเต้ยอย่างเดียวแบบจึ้งแห้ง
เตยอย่างเดียว ถือใจวะ
ถึกใจแห้งมือนี่แบบว่า ต่างคนต่าง enjoy
เออ
enjoy แรงเวอร์
สุดยอด
แบบว่าเพิ่นก็มาไกลเนาะ
ครับ
มื้อนี้ชลบุรีเพิ่นก็อยากให้มาอีก
อืม
ชลบุรีแบบเลิศแฮง
ครับผม
ครับนี่สัมภาษณ์นะครับผมเออช่องเอ็มนะครับ
คันคันมาอีกนี่มาป่ะเนี่ย
มาอีกก็มาอีก
นี่มาดูนะครับผม
อยู่คนละมุม
เปิด
ไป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  อืมถือเรา พี่ก้อยนอนลาม
ทีมงานเวทีก็เก็บแล้วนะครับผม
พี่ก้อยตัวเล็กมาก
นี่ผู้จัดการนะครับ
โอ้ยพี่ก้อยอันนี้เงินบังหนูดิ
ไป
อุ้ยบ่ทันได้ไปอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงครับวันนี้
ขอบคุณค่ะ อุ้ยคนหลายแฮงค่ะ ประทับจิตประทับใจมาก
อื
ๆ ค่ะ
ม
หวังว่ามื้ออื่นก็คงสิวิกแตกอีกเนาะค่ะเสี่ย
ปาดสุดยอด
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่น้องนะคะ มาให้กำลังใจหลาย
โอ้ วันนี้ก็คนอ่าพี่ก้อยขึ้นก็คนก็เฮเหมือนเดิม
โอ้ใช่ไหมคะ ดีใจมากๆ
เหมือนโคราชเลยครับ
ขอบคุณค่ะ แต่มื้อนี้เสียไปอย่างหนึ่งถอดชุดบ่ได้
เออแมนแมน
ถอดชุดบ่ได้ผู้ใดอยากเบิ่งก็มื้ออื่นเด้อจ้า
<laughs> ครับ อ่าครับ โอเคโชว์เปลี่ยนชุดครับขอบคุณพี่ก้อยครับผม พี่ก้อยพักผ่อนนะครับ พี่ก้อยถ่ายรูปเสร็จแล้ว นะครับผมโอ้ยทีมงาน เจ โอ วัน เจ โอ ทู นะครับผม โอ้ย ผมไม่เท่าไหร่หรอกผมผมผมมาโคราชไงแต่ว่าพวกพวกพี่นี่มา
โคราชกับพยัคฆ์ก็บ่ได้แตก
โอ้ยมานี่กี่ชั่วโมงแล้วถ้ารวมจากพยัคฆ์นี่เจ็ดชั่วโมงนู่นมั่งนี่ อันนี้ตามติดครับชีวิตหมอลำนะครับฝากไปกดติดตามนะครับช่องดาวนี่ เจ โอ วัน Official แล้วก็เจหมู เจ โอ ที จ้า เจ โอ ทู โอเคครับพี่น้องก็คลิปนี้ครับก็แล้วพี่น้องนะครับปังๆรวยๆเฮงๆนะครับผม มีมาเดี่ยวนะครับ <laughs> มาแล้วมาแล้ว ผู้จัดการครับผม ว้าย <laughs> ว้าตัวผู้จัดการสั่งโอเคครับสำหรับวิดีปังๆรวยๆมันมานะครับขอพี่น้องนะครับ รวยๆนะครับฝากติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ